สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม The White Castle หรือปราสาทกระสาขาว เกมนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ Tower Tactic Game นะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม โดยที่เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Lightweight Euro นะครับที่เราจะต้องเหมือนบริหาร action นะมี Worker Placement นิดนึงนะครับแล้ว mechanic หลักมันคือการเรียกว่า Dice Drafting ก็คือการผลัดกันหยิบลูกเต๋านี่แหละ เพื่อไปทำ action ในจุดต่างๆ action จุดต่างๆก็จะมีบอกอยู่ว่าเฮ้ยต้องใช้ลูกเต๋าสีอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับมีเงื่อนไขในการใช้แต้มลูกเต๋าด้วยประปรายนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยใครที่สามารถทำแต้มจากการส่งคนในตระกูลของเราอ่ะไปเข้าเรียกว่าเข้าปราสาทเนี่ยได้เยอะที่สุดนะได้แบบ effective ที่สุดเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้ว ใครที่แต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะชนะไปในเกมนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับกับเกมนี้ The White Castle นะเขาบอกกันว่าเนี่ยโหติด top 10 ของใครหลาย ๆ คนในปีก่อนหน้าเลยนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ก็อยากพิสูจน์ลองดูเหมือนกันนะครับ ไปดูกันครับว่าน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม เริ่มมาเราก็ต้องมา draft ของตั้งต้นกันก่อนนะครับ โดยที่ของตั้งต้นเนี่ยเราก็จะเปิดการ์ดคู่เงี้ย5คู่สีเหลืองกับสีส้มเนาะ แล้วก็เริ่มจากผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับจะเลือกก่อนวนไปเรื่อยยันผู้เล่นคนแรกนะครับเราก็สุ่มหาผู้เล่นคนแรกคนสุดท้ายไปนะครับ โดยที่ก็จะมีการ์ดแบบเป็นเหมือน basic action เริ่มต้นเนาะแล้วก็ทรัพยากรเริ่มต้นนะครับสมมติว่าผมขอเอานี้แล้วกัน แล้วก็แบบผลัดกันเลือกไปนะอันนี้คือ setup สำหรับเล่น 4 คนนะครับ เราก็จะเปิดคู่มา 5 คู่นะก็คือผู้เล่นคนแรกเนี่ยก็จะมีเหลือให้เลือกแค่ 2 นะครับเหลือแค่2คู่เท่านั้น เมื่อเราได้การ์ดมาคู่หนึ่งแล้วนะครับ ก่อนอื่นเร็วการ์ดสีเหลืองวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็การ์ดสีส้มเนี่ยหยิบตามที่มันบอก อันนี้ก็บอกว่าได้ไข่มุก 2 อันเลือกแบบปึ๊บนะได้เหล็ก 1 อัน แล้วก็ได้เงิน 4 บาทนะครับนะแล้วก็หยิบมาตึ๊บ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 เรียบร้อย นอกจากนั้นครับก็จะได้การ์ดเรียกว่าเป็นแบบโบนัส treasure เอ้ยโบนัส lantern ตรงนี้นะ เป็นรูป ไดเมียว seal นะครับตาไดเมียวนั่นเอง เราก็จะเอาตาไดเมียวเนี่ยมาเนี่ยไว้จื้อเอ้ยผิดด้านนี้ดิให้มันต่ออย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้การ์ดโบนัส lantern ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาอีกเราก็จะมาวาง stack ไว้เดี๋ยวว่ากันที อันนี้ทิ้งไปเลยไม่ใช้แล้ว เพราะเราได้ของเริ่มต้นมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ มาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ เกมนี้ครับเราจะเล่นกันทั้งหมด 3 รอบนี่คือตัว track รอบซึ่งมันล้มไปแล้วเพราะแอร์ผมมันแรงนะครับมันโดนเป่าเดี๋ยวก็ล้มใหม่นะครับเนี่ยพอจบ 3 รอบปุ๊บเนี่ยใครแต้มเยอะสุด คนนั้นก็จะล้ม คนนั้นก็ชนะไปนะครับ แต้มมาจากไหนบ้างเราอธิบายแต้มก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะครับ ขอคู่มือเลย ขอเบิกคู่มือครับ ซึ่งความจริงมันไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์ว่าผมจะไม่ลืมพูดทั้งหมดนะครับนี่การจบเกมแต้ม นี่ครับ แต้มอยู่ตรงนี้นะครับก่อนอื่นนี้ก่อนจะได้แต้ม1แต้มตามทุกๆ5ชิ้นที่เรามีเงินรวมกับ Daimyo Seal นะครับแต่ Daimyo Seal มันเก็บได้มากสุด5ชิ้นอยู่แล้วถ้าเก็บเต็มเนี้ยก็คือได้ไปแล้ว1แต้มนะครับแล้วก็ดูเงินอีกทุกๆ5บาทแต่จริงก็รวมกันได้อย่างเช่นมีเงิน4บาท1 Daimyo Seal ก็นับเป็น1แต้มนะ ต่อไปก็จะเป็น track ช่วงเวลานะครับเป็น track นกกระสาข้างบนนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่จุดเริ่มต้นเลยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็จะมี action ที่จะทำให้เลื่อน track ตรงนี้ได้พออยู่โซนนี้จะได้3แต้มโซนนี้6แต้มแล้วก็พอถึงเนี้ยก็แล้วแต่ไปได้ไกลถึงขนาดไหนก็จะได้แต้มตามนั้นเฮ้ย track ข้างบนเนี้ยครับก็จะช่วยเรื่องการเป็น first player ในรอบต่อๆไปด้วยใครนำอยู่ก็จะได้เป็น first player เนาะแล้วก็มีแต้มนะพอนับแต้มนี้เสร็จปุ๊บต่อไปแต้มจาก คนในตระกูลเราที่อยู่ในปราสาทนะครับซึ่งตรงเนี้ยแต้มเยอะมากๆมาดูอันแรกนะครับอันแรกก็คือ ขุนนางแต่ละตัวที่อยู่ในปราสาทนะครับผมก็มาดูว่าขุนนางอ่ะไปอยู่ชั้นไหนถ้าอยู่แค่ประตูปราสาทได้1แต้มนะถ้าอยู่ชั้น1เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ได้3แต้มอยู่ชั้น2ได้6แต้มไปอยู่ชั้นบนสุดเลยอยู่ข้างๆไดเมียวเลยนะครับก็จะได้10แต้มนั่นเองต่อไปก็จะมีทหารในสนามฝึกนะว่าเรามีคนในตระกูลเราไปอยู่ในสนามฝึกอยู่ตรงไหนบ้างนะครับซึ่งทหารเนี่ยมันจะนับจำนวน ทหาร1ตัวเนี่ยจะมีแต้มเท่ากับ จำนวนคูณใดจำนวน ขุนนางที่อยู่ในนี้มันพูดยากว่ะนี่ดูดิเห็นปะ สมมุติถ้าเกิดว่าเรามีทหารอยู่อย่างนี้2ตัวใช่ไหมแล้วเรามีขุนนางอยู่ในวังอ่ะ2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นทหารตัวหนึ่งก็จะมี2แต้มก็คือขุนนาง2ตัวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะมีสนามรบพิเศษตรงนี้ครับซึ่งมายากหน่อยสนามรบพิเศษตรงนี้นะครับทหาร1ตัวเนี่ยจะเป็น2คูณจำนวนขุนนางที่อยู่ในวัง ก็คือมีมูลค่ามากกว่า2นี้2เท่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทหารเนี่ยครับจะไม่มีค่าเลยถ้าไม่มีขุนนางอยู่ในวังเพราะว่ามันจะคูณศูนย์ไงอะไรก็ตามคูณศูนย์ก็เท่ากับศูนย์นะโอ้เกมนี้ฝึกคณิตศาสตร์ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็คือคนสวนนะคนสวนนี่แต้มดื้อๆเลยแต่เยอะนะไอ้ดื้อๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าคนสวนอยู่เงี้ยได้7แต้มได้1แต้มได้5แต้มก็จะมีแต้มแล้วแต่การ์ดขึ้นอยู่ว่าเราจะส่งคนสวนไปอยู่โซนไหนแต่โซนที่แต้มเยอะเนี่ยก็จะใช้ทรัพยากรเยอะหน่อยนะครับนี่ก็คือทั้งหมดแล้วที่ได้แต้มแล้วก็คือเงินได้ปะปลายแต้มจาก track เวลาอย่างนี้ก็ได้เยอะหน่อยถ้าขึ้นเยอะแล้วก็แต้มจากคนพวกนี้ครับที่จะได้เยอะมากๆเลยนะครับมาดูวิธีเล่นกันนะครับ พอถึงตาเรานะครับเราจะเลือกลูกเต๋ามีทั้งให้เลือกทั้งหมด3สะพานนะครับเวลาเลือกเนี่ยต้องหยิบจากฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเท่านั้นตรงกลางไม่ได้นะครับฝั่งซ้ายแต้มจะน้อยนะครับตรงขวาจะแต้มจะเยอะสุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นแต่ละรอบเนี่ยเวลาทอยเต๋าเราก็เรียงจากน้อยไปมากเห็นไหมดูดีๆมันจะเรียงน้อยไปมากซึ่งผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราหยิบฝั่งน้อยนะครับผมเราจะได้โบนัส lantern ด้วยนี่จะมีสัญลักษณ์บอกอย่างนี้นะครับโบนัส lantern คืออะไรสมมติว่าผมหยิบจากฝั่งน้อยนะเราก็ดูอย่างนี้เนี่ยผมได้ Daimyo Seal 1อันแล้วก็หยิบ Daimyo Seal มา1อันแปะนะครับซึ่ง Daimyo Seal เนี่ยมันดีที่ว่าเราสามารถใช้2อันเนี่ยแทนทรัพยากรอะไรก็ได้หรือใช้1อันแทนเงิน1บาทได้นะครับเอาไปแลกได้เลยนะครับนี่คือ Daimyo Seal แต่ว่าเก็บได้มากสุดแค่5อันเท่านั้นนะครับแล้วยังมีอีกหลายๆ action ที่ต้องใช้ Daimyo Seal ในการจ่ายด้วยนะโอเค เมื่อเราหยิบลูกเต๋ามาแล้วนะครับสมมติผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ผมขอหยิบ ลูกไหนดีว่าลูกส้มเนี่ยผมเป็นลูกส้ม นี่มา นี่เลย1นะครับหยิบมาแน่นอนมันอยู่ริมซ้ายสุดผมก็จะต้องได้ไดเมลซิล เอาลูกดำเนี่ยลูกดำเปลี่ยน ชักว่าวเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เอามาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเลือกจุดที่เราจะเอาไปลงนะครับก็จะเป็น dice placement นะครับ draft มาเสร็จเอามาลงต่อจะมีจุดนี้มาจุดที่เป็นรูปลูกเต๋าเนี่ยก็คือลงได้หมดเลยนะครับผมขอลงงี้กันปะนะ เนื่องจาก requirement เนี่ยมันสูงกว่าเห็นไหมความจริงมันต้องการลูกที่เป็นแต้ม3ขึ้นไปนะครับแต่ว่าผมมี1ผมจะต้องจ่ายตามค่าต่างด้วยซึ่งผมก็ต้องจ่าย2บาทนั่นเอง1บวก2เป็น3นะครับแล้วเราจะได้อะไรได้เหล็ก2ก่อนเดี๋ยวเราขึ้นเหล็กไป2ก่อน ดึ๊บๆแล้วก็ action ต่อไปความจริงมาทำ action ไหนก่อนหลังก็ได้ให้ดูว่าลูกเต๋าที่เราวางเป็นสีอะไรครับแล้วก็เนี่ยมันจะมีบอกอยู่อันนี้วางตั้งแต่ setup เลยนะครับทำให้แต่ละเกมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ได้ที่2แล้วอันนี้คือจ่าย1 Daimyo Seal สามารถส่ง คนสวนไปทำสวนได้นะครับเดี๋ยวผมส่งคนสวนไปให้ดูเลยอันนี้ผมโกงทรัพยากรหน่อยนะครับ ผมจ่ายผมมีนี่นะผมจ่าย1 Daimyo Seal จ่ายแล้วปั๊บแล้วก็ส่งคนสวนไปทำสวนนะครับเราก็จะหยิบคนสวนจากริมซ้ายสุดนี่คือคนสวนดูยังไงนี่ทหารจะถือดาบนะคนสวนจะถือคราดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือขุนนางนั่นเองส่งคนสวนไปทำสวนครับเราก็เลือกสวนที่เราอยากจะไปทำจะมีทั้งหมด6สวน1 2 3 4 5 6นะครับเวลาเราไปทำเนี่ยเราก็จะได้โบนัสตรงนั้นทันทีอย่างเช่นถ้ามาทำเงี้ยได้เงิน3บาททำงี้จ่าย3บาทเอาคนสวนเข้าสวนได้1คนนะครับแต่ว่าเวลาจะเอาคนสวนเข้าสวนต้องจ่ายอาหารตามนี้นะนี่4อาหาร1อาหาร3อาหาร1อาหาร4อาหาร2อาหารนะครับตอนนี้ผมมีอยู่3อาหารซึ่งผมเพิ่งโกงทรัพยากรไปเมื่อตะกี้นะครับ ผมขอเอา อันนี้แล้วกัน <laughs> เอาเดมิโอซิลดีวะนี่อ่ะไป ปะนะครับ1อาหารเท่านั้นเราก็จ่าย1อาหาร ปึ๊บ เดี๋ยวตอนจบเกมก็จะมีแต้มให้ด้วยนะตามที่บอกไปครั้งต้นเนี่ยตอนจบเกมจะเป็น1แต้มแต้มไม่เยอะครับเพราะใช้แค่1อาหารเองแต่ว่าเราสามารถเลือกทรัพยากรอะไรก็ได้2อัน เอาอะไรดีผมเน้นคนสวนไปก่อนไหมผมก็ขอเอาอันนี้อ่ะเอาอันนี้กับเหล็กเดี๋ยว อย่างละอันอะไรก็ได้2อันนะครับตามสัญลักษณ์เลยความจริงสัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถดูได้ที่ด้านหลังคู่มือจะอธิบายสัญลักษณ์ทั้งหมดที่มีในเกมนี้อยู่แล้วนะเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวล เสร็จแล้วครับก็จบแล้วตาคนต่อไปคนต่อไปก็เล่นเหมือนผมเลยนะครับเขาก็จะเลือกลูกเต๋าจากตรงนี้เอาไปวางทำ action นะครับโดยที่ ช่องหนึ่งถ้าเกิดว่าเล่น 3-4 คนนะช่องหนึ่งจะสามารถอยู่ได้ 2 ลูกเต๋า ยกเว้นช่องนี้ช่องนี้อยู่เท่าไหร่ก็ได้ไหมมี infinity อยู่นะครับอย่างเช่นคนต่อไปเขาอยากทำเหมือนผมอ่ะ เขาขอลืมไปเวลาหยิบเต๋าอย่าลืมเลื่อนเต๋าที่อยู่ริมนั้นลงมาด้วยเพื่อแบบเขาจะหยิบได้2ลูกนี้นะครับเขาอยากได้โบนัส lantern ไหมหรือไม่อะไรอย่างนี้เนาะสมมติเขาหยิบนี้ได้เขาอยากได้เงิน ปั๊บหยิบอย่าลืมเลื่อนลูกเต๋าลงมาด้วย เบอร์5ครับเขาบอกขอทำเหมือนผมเลย คือตรงนี้ลงได้ทั้งสีส้มหรือสีดำนะถ้าลงสีส้มจะได้ทำ lantern ก็ดูว่า lantern เรามีโบนัสอะไรบ้างก็เลื่อนไปนะครับ lantern อยู่ตรงนี้เนาะ เขาวางปุ๊บเนี่ยแต้มต่างเท่าไหร่ต่างกัน4ครับและเขามากกว่าเขาจะได้เงินแทนถ้าเกิดว่าวางปุ๊บแล้วแต้มเนี่ยมันขาดต้องจ่ายเงินเนาะแต่ถ้าแต้มเกินจะได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นเขาได้เงิน4บาทพอได้เสร็จปุ๊บเขาก็ทำ2 action ตรงนี้นะครับแล้วก็ตาคนต่อไปคนต่อไปก็จะเลือกลูกเต๋า1ใน2ลูกเนี้ยวนไปเรื่อยๆครับจนกว่าลูกเต๋าจะเหลือ3ลูกในสะพานเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ทำคนละ3 action ต่อ1รอบนั่นเองนะครับพอจบรอบนะครับเราก็จะเลื่อนนี้ลงมา1ขั้นปึ้งให้รู้ว่าเป็นรอบ2แล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูตรงนี้ ว่าใครนำอยู่นะคนที่นำอยู่ถ้าอยู่ข้างบนจะถือว่านำนะครับมาหลังก็ขึ้นข้างบนเลยนะครับคนที่นำอยู่เราก็จะเรียงนกกระเรียนเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีช่องให้เรียงอยู่ คนที่นำอยู่ข้างบนแล้วก็เรียงมาเพื่อให้รู้ว่าในรอบต่อไปเนี่ยใครจะเป็น first player เกมนี้ first player สำคัญมากๆเพราะว่ามันได้เลือกลูกเต๋าก่อนแล้วก็ได้ทำ action ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจุดนึงมันอยู่ได้2ลูกเพราะนั้นเริ่มก่อนยังไงก็ได้เปรียบนะครับเราก็พยายามไปดันแต้มนกกระสาด้วยแถมแต้มนก track นกกระสาเนี่ยยิ่งไปไกลยิ่งมีแต้มเยอะด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยเล่นไปเรื่อยจนครบ3รอบพอครบ3รอบก็มานับแต้มครับว่าใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวมาดู action ต่างๆกันดีกว่าสัญลักษณ์ต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ action คนสวนน่าจะเข้าใจแล้วเนาะนะครับสามารถเอาคนสวนได้ซึ่ง action คนสวนจะเป็นรูปสะพานนี้นะครับบางอันเอาไปเอาคนสวนเข้าโดยที่ไม่ต้องจ่าย Daimyo Seal ก็มีนะก็ต้องดูสัญลักษณ์ดีๆนะครับต่อไปมาดู action ทหารกันดีกว่าง่ายกว่าง่ายมากนะครับเหมือนคนสวนเลยถ้าเราได้ทำ action ทหารก็ให้เอาทหารช่องซ้ายสุดนะครับไปลงสนามรบตรงไหนก็ได้สนามฝึกเสร็จไม่ใช่สนามรบนะครับถ้ามาสนามฝึกนี้จ่ายเหล็ก1ครับสนามฝึกนี้จ่ายเหล็ก3สนามฝึกนี้จ่ายเหล็ก5นะครับสมมติผมมานี่แล้วกันจ่ายเหล็ก3แล้วก็จ่ายไปนะครับเสร็จแล้ว ข้อดีของการลงสนามรบคือเราจะได้โบนัส action ตามด้านบนนี้นะครับสมมติถ้ามานี้จ่ายเหล็ก1ได้แต้ม2แต้มรูปพัดนี่คือแต้มเลยเราก็จะขึ้น track แต้มตรงข้างบนนี้เลยไหมเอาพัดเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับเป็นแต้มระหว่างเกมนะครับ แต่ถ้ามานี้นะครับจ่ายเหล็ก3นะครับจะได้ทำ action ส่งขุนนางเข้าวังเข้าปราสาทนะครับหรือถ้ามาตรงนี้นะครับจะได้ทำ2 action เลยก็คือได้ทรัพยากร2ชิ้นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ได้ทำ action ที่ตรงกับลูกเต๋าดำ ก็มาดูที่บอร์ดครับเนี่ยลูกเต๋าดำทำ action นี้ได้นะครับ1ได้ Daimyo Seal แล้วก็ได้ lantern หรือเอานี้ก็ได้หรือทำนี้ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับก็คือพอถ้าลงปุ๊บได้ทำ action ทันทีนั่นเองไม่มีอะไรนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เอาไว้รอดูตอนจบเกมว่าจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับต่อไป action ต่อไปก็คือการเอาขุนนางเข้าวังครับอันนี้เนี่ยจะมีอะไรเยอะแยะหน่อยนะครับมาดูกันมาดูไปด้วยกัน ก็เหมือนเดิมเลยเราหยิบขุนนางมาปุ๊บนะครับถ้าได้ทำ action นั้นนะ ก่อนจะทำ action อะไรไม่ใช่แบบว่าเกมนี้ไม่ใช่แบบว่าเราจะทำ action อะไรก็ทำได้นะครับเราต้องเอาลูกเต๋าไปลงแล้วก็ดูว่าได้ทำ action นั้นหรือเปล่านะครับสมมติเอาขุนนางมาปึ้งตรงนี้นะครับเราจะต้องจ่ายเงิน2บาทด้วยก็จ่ายไป2บาทเพื่อเอาขุนนางมาที่ประตูก่อนเสร็จแล้วครับเราเลือกครับว่าเราจะจ่าย2ไข่มุกหรือ5ไข่มุกเพื่อเลื่อนขั้นขุนนางขึ้นไปถ้าเกิดว่าจ่าย2ไข่มุกจะเลื่อนได้แค่1ขั้นครับจ่าย5ไข่มุกจะเลื่อนได้2ขั้นนะครับโดยที่เวลาเลื่อนเนี่ยจะต้องเป็นขุนนางตัวเดียวกันด้วยนะจะเป็นแบบคนละตัวไม่ได้นะครับหรือไม่จ่ายก็ได้นะถ้าไม่จ่ายขุนนางก็อยู่หน้าประตูซึ่งขุนนางหน้าประตูเนี่ยตอนจบเกมมีค่า1แต้มแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเอาไปเป็นส่วนคูณให้กับทหารที่อยู่ในสนามฝึกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนสมมุติผมขอเลื่อน2ขั้นแล้วกันผมขอเลื่อนอย่างนี้2ขั้นตึ๊กจึ๊กเวลาเลื่อนเนี่ยนะครับ ไปช่องไหนก็ได้นะครับถ้าเลื่อน1ขั้นก็เลือกได้3ช่องถ้า2ขั้นก็เลือกอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกไปถึงบนสุดแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ lantern ทันทีแล้วก็เลือกโบนัสด้วยอย่างหนึ่งเอาแต้มเอา2ไข่มุกหรือว่าจะทำ action ตรงนี้ของเรานะครับเป็น action พิเศษ ใช่ป่าวะ <laughs> อันเนี้ย นี่ ทำ action พื้นหลังสีขาวจากการ์ดไหนก็ได้ในปราสาทบนกระดานหลักอ๋อนี่กระดานหลักก็คือเนี่ยเลือกทำ action สีขาวพื้นหลังสีขาวอันไหนก็ได้นะครับถ้ามาตรงนี้ประมาณนี้โทษที เสลักมัน เยอะใช้ได้นะครับเมื่อไหร่พอขุนนางเราอยู่ที่ไหนครับให้หยิบการ์ดตรงนั้นมา แล้วก็เปิดการ์ดใบใหม่เลย โป๊ะนะครับ เสร็จแล้วครับให้เอาการ์ดที่อยู่บนบอร์ดของเราคว่ำแล้วก็ต่อไว้นี่ทำให้ต่อจากนี้เวลาผมได้ lantern ผมจะได้1 Daimyo Seal แล้วก็ได้เลื่อน track นกกระสาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้วางแทนจึ้ง เรียบร้อยครับนี่คือ action ขุนนางนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดู action บนบอร์ดเรานิดนึงดีกว่ามี action บนบอร์ดของเราด้วยนะครับเราสามารถเอาลูกเต๋าเนี่ย draft มาวางไว้ตรงนี้ได้แต่ดูดีว่า requirement มันคือ6ครับถ้าว่าเราแต้ม6มาวางก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดเราแต้ม5วางอย่าลืมจ่าย1บาทแต้ม4วางจ่าย2บาทแล้วก็ so on นะครับเวลาวางปุ๊บเนี่ยให้มาดูว่าเราปลดล็อกทรัพยากรอะไรบ้างสมมุติถ้าวางตรงนี้เนาะเราได้ไข่มุก2อันเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเราทหารไปวางเพิ่มเนี่ยไข่มุกที่เราได้ก็จะมากขึ้นนั่นเองพอได้ไข่มุก2อันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้มาดู ในการ์ดที่อยู่ข้างหลังมันว่าเป็น action อะไรอันแถวนี้คืนนี้ก็คือจะได้แต้ม2แต้มแล้วก็จะทำ action บ่อน้ำเดี๋ยว action บ่อน้ำเดี๋ยวว่าอีกทีว่าเลยดีกว่านะครับนี่คือ action บ่อน้ำนะครับใครไปดูงี้ไม่ได้อะไรบ้าง action บ่อน้ำได้1 Daimyo Seal ได้1เงินแล้วก็ได้ของ1ชิ้นอะไรก็ได้อันนี้คือสุ่มมานะในแต่ละเกมไม่เหมือนกัน แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา draft ลูกเต๋าเราสามารถลงนี้ได้ด้วยนะครับเวลาลงเนี้ยมันแต้ม1เองเอาแต้ม5มาลงเนี่ยได้เงิน4เลยนะครับเมื่อลงเสร็จเอาลูกเต๋าออกไปเพราะว่าคนอื่นจะได้มาลงได้เป็นจุดที่แบบไม่รู้จะไปลงไหนลงนี้แล้วกันเพราะว่าของที่ได้มันก็โอเคอยู่นะเอาไว้ปั๊มเงินนะครับเกมนี้เงินหาไม่ยาก หรือถ้าเกิดว่าเราลูกเต๋าสีดำมาวางนี่บังคับว่าต้องเป็นสีดำนะครับแต้มอะไรก็จ่ายเงินตามค่าต่างไว้ได้2เหล็กนะครับหรืออาจจะได้มากกว่านั้นนะครับเนี่ยอาจจะได้2เหล็ก1 lantern แล้วแต่แล้วก็ได้ action อย่างนี้แต่ถ้าทำตรงนี้ครับสีส้มจะได้ action ข้างบนแทนให้ไปดูแถวของการ์ดเห็นไหม action ข้างบนนี้คือส่งคนเข้าวางแล้วส่งเข้าวางก็เหมือนเดิมครับหยิบขุนนางวางหน้าประตูก่อนจ่ายเงิน2บาทนะครับเสร็จแล้วก็เลือกว่าจะเลือกขุนนางเท่าไหร่เนาะ นี่ก็คือทั้งหมดแล้วเวลาหยิบเต๋าไปลงตรงไหนได้บ้างเนาะสุดท้ายจะมีตรงนี้ไม่ยากหรอกมาอย่างนี้ก็คือเลือกว่าจะเอาขุนนางเข้าวางหรือจะเอาคนสวนเข้าสวนวางงี้เลือกว่าจะไป อะไรนะ เอาทหารไปฝึกหรือเอาขุนนางเข้าวางนะครับแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยวางซ้อนลูกเต๋าได้2ลูกนะครับโดยที่ลูกต่อไปเวลาวางก็อย่าลืมจ่ายค่าความต่างด้วยแล้วก็รวมถึง ได้เงินถ้าเกิดว่าแต้มที่เราวางมันเยอะกว่านะครับ หมดแล้วเกมมีแค่นี้เลยนะครับก็ผัดกันวางลูกหยิบลูกเต๋าเนาะจนเหลือ3ลูกจบรอบหนึ่งแล้วก็ reset นะครับก็มาดูว่าใครเริ่ม first player นะครับแล้วก็มาดูคนสวนเฮ้ยนี่ผมลืมบอกได้ไงวะก็คือทุกครั้งจบรอบเนี่ยคนสวนจะทำสวนนะครับทำให้เราได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ต่อด้วยทำพูดง่ายคือเกมนี้ครับถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยพยายามเอาคนสวนมาวางดีกว่าเพราะว่าเวลาจบรอบแรกเนี่ยก็จะได้ของตรงนี้จบรอบ2ก็ได้ของตรงนี้ได้มากสุดได้2ทีนะครับถ้าวางคนสวนแต่รอบแรกผมก็ได้เนี่ย2ครั้งนะครับก็ดูเอาว่าเราอยากได้ action อะไรในช่วงจบรอบเนาะ จบรอบมีแค่นี้เลยนะครับจบรอบก็คือเรียง first player แล้วก็ดูว่าใครมีคนสวนอะไรได้ของตามนั้นคนสวนเนี่ย สีหนึ่งอยู่ได้คนเดียวนะถ้าเกิดผมยืนอย่างนี้แล้วสีอื่นก็ยังมาได้นะครับแต่ว่าผมเอาคนสวนไปเติมไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนทหารเนี่ยอยู่กี่คนก็ได้นะครับขุนนางก็อยู่ชั้นไหนกี่คนก็ได้ยกเว้นชั้นบนสุดที่มาถึงเนี่ยเวลาเลือกโบนัสแล้วให้เอาตัววางไว้ตรงโบนัสนั้นคนอื่นก็จะเลือกโบนัสนั้นไม่ได้แล้วนะครับหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมที่ไอเกมนี้บ้างครับผมกับ The White Castle ปราสาทกระสาขาว สิ่งที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์เกมนี้มากๆเลยคือความเร็วในการเล่นเกมนี้ครับปกติแล้วเกม weight ประมาณนี้นะประมาณแบบผมมันไม่ใช่ lightweight นะผมว่ามันเป็น medium weight Euro ที่แต่ละ action เนี่ยมีความซับซ้อนในตัวของมันมันไม่ใช่ action ตรงๆที่แบบเอาไปวางแล้วได้ของเลยแต่ว่าเอาไปวางปุ๊บอ่ะ เลือกว่าจะทำอะไรก่อนล้างเสร็จแล้วเฮ้ยมันมี chain อะไรต่อจากนั้นไหมอะไรเงี้ยมันต้องมาดูอะไรตรงนี้นะครับเพราะนั้นมันสำหรับผมไม่ได้ light ขนาดนั้นแบบ Stone Age หรือArchitect of the West Kingdom อะไรเนาะที่แบบลงก็ได้ตามนั้นไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรมากมายนะครับแต่ในความซับซ้อนระดับนี้แต่ทำเวลาได้ดีเท่านี้ที่ผมใช้คำว่าทำเวลาได้ดีเพราะว่ามันเล่นไม่นานเลยนี่ในกล่องบอก80นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่น2คนเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงนะแต่80นาทีผมเชื่อว่าน่าจะเล่น4คนนะครับ4คนคือนานขึ้นนะครับและยังเล่นแค่80นาทียังไม่ถึงชั่วโมงครึ่งปกติแล้วเกม weight ประมาณนี้ขั้นต่ำคือ 2-3 ชั่วโมงแน่นอนนะครับ3ชั่วโมงอ่ะ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้เท่าที่เห็นหลายๆเกมคือความซับซ้อนผมรู้สึกคล้ายๆโลเรนโซผมยกตัวอย่างได้ไม่เยอะว่าโลเรนโซผมชอบมากนะครับคือที่แบบว่าเฮ้ยมันมีการ build engine ด้วยการนิดๆนะครับมีการ draft เต๋าแล้วไปวางแล้วก็ดูว่าได้อะไรแล้วก็ได้อะไรจาก engine บ้างมันไม่ได้แบบดูแค่ช่องที่วางเดียวแต่มันต้องดูอย่างอื่นด้วยเนาะ ก็ทำให้มันต้องคิดหลาย step นิดนึงนะครับแต่กับเกมที่คิดหลาย step เกมนี้และทำเวลาได้ประมาณนี้ และไม่ได้รู้สึกเหมือนโดนตัดจบนะ รู้สึกแบบเฮ้ยพอจบแล้วก็โอเคนับแต้มอะไรเงี้ยครับและการที่จบกำลังดีแบบนี้มันทำให้รู้สึกอยากเล่นใหม่อยากที่แบบจะ maximize แต้มให้ได้ดีที่สุดอะเพราะว่าเวลาจบเนี่ยจบจริงๆเนี่ย มันยากมากที่จะเอาตัวละครทุกตัวของเราในบอร์ดเนี่ยไปวางได้นะคือเราต้องบริหารดีๆจริงๆหา combo ที่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วก็มี interaction ที่ดีกลางบอร์ดซึ่ง เกมยูโรประมาณนี้ interaction ในการแย่งช่องกันเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็ยังเสริมด้วยเรื่องของแต้มของลูกเต๋าเนาะที่ให้เราเนี่ยมาบริหารเงินจากตรงนั้นอีก ตรงนี้ผมชอบมาก ตรงนี้เขาออกแบบมาได้ดีมาก แล้วก็โฟกัสของทรัพยากรต่างๆที่ มันมีเรียกว่าอะไรทรัพยากรแต่ละทรัพยากรมี character ของตัวเองคือผมไม่ค่อยชอบเกมที่เอ้ยทรัพยากรมีหลายแบบแหละแต่สุดท้ายแล้วทุกแบบเนี่ยมันไม่ได้มี character ของมันแต่สุดท้ายทุกแบบมันก็แค่อย่างมากก็อันนี้หายากกว่าอันนี้หาง่ายกว่า แล้วก็สุดท้ายมันก็คือแค่เอาไปรวมๆกันให้ตาม requirement เพื่อที่จะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเพื่อที่จะทำให้ได้แต้มอะไรเงี้ยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยทรัพยากรแต่ละอย่างเนี่ยเรียกว่า มี character ต่างกันโดยสิ้นเชิง อย่างแรกคือเงินก่อนเลยเงินเนี่ยดีตรงไหนนะครับ เงินเนี่ยก็จะดีเรื่องของทำให้เราสามารถใช้ลูกเต๋าได้อย่างยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อให้จะมีลูกเต๋าหน้าน้อย แต่เราก็ยังสามารถใช้ได้เพราะเราสามารถจ่ายเงินตามค่าต่างได้นะครับ รวมถึง เอาตัวขุนนางเข้าวางนิดนึงนะครับ เพื่อให้สอดเขาตามธีมนะเวลาจะขุนนางเข้าวางก็ต้องยัดเงินอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนข้าวดีตรงไหนนะครับ ข้าวเนี่ยก็เน้นชาวนาเลยนะครับ คนสวนเวลาจะไปลงสวนเนี้ยก็จะใช้ข้าวนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ เหล็กก็ทหารนะครับ ส่วนแล้วก็อะไรนะ ตัวขุนนางก็ใช้ไข่มุกในการเลื่อนขั้นนั่นเอง เพราะนั้นแต่ละทรัพยากรเนี่ย ก็มีสายของมันนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอันไหนเนี่ยสำคัญมากกว่าอันไหนนะ เพราะว่าอาหารสำคัญมากต้นเกม เพราะว่าเราจะได้ไปเอาชาวนาไปเอาโบนัสแต่ต้นเกมเนาะเป็นแบบ build engine นิดๆทำให้รอบต่อไปเล่นได้ง่ายขึ้น ส่วน เหล็กมันใช้เนี่ยทหารอย่างเดียวก็จริง แต่ว่าทหารเนี่ยแต้มเยอะมากเลยครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยมัน multiply มันคูณกับตัวขุนนางที่อยู่ในวัง เราจะเน้นแต่ขุนนางอย่างเดียวก็ได้นะแต้มมันก็เยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีทหารแทรกเข้าไปด้วยเนี่ยมันทำให้แต้มเนี่ยมัน multiple เข้าไปอีกอะเพราะไหนๆเราก็เน้นขุนนางในวังแล้วว่านั้นมันทำให้เวลาเล่นเนี่ยเราใส่ใจมันทุกจุดเลยครับถ้ารู้สึกว่าใส่ใจทุกจุดเลย รวมถึงแต้มนกกระสาด้วยเนาะที่เราจะต้องพยายามเลื่อนให้มันนำคนอื่นไว้อะเราจะได้เล่นคนแรกเล่นคนแรกยังไงก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านำไปไกลๆไปไกลได้เฮ้ยเผลอๆเอาแต้มจากตรงนี้บ้างก็ดีนะครับถ้ามันเป็นเกมที่ point salad ที่ผมว่าโฟกัสมันดีมากเลยโฟกัสมันคือการเอาคนเข้าวังแต่ว่าคุณจะเอาไปส่วนไหนล่ะที่ทำให้คุณได้แต้มเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ สิ่งที่รู้สึกว่า มันไม่ควรจะเกิดขึ้นก็มีนะ ก็คือเรื่องของ Infinity Loop Combo นะครับแน่นอนว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่า random setup ก็คือ setup แต่ละอย่างเนี่ยมันวางสุ่มๆครับ ไม่ว่าจะเป็น สีของลูกเต๋าว่าจะใช้แต้มอะไรบ้าง หรือว่า action ตรงทหารสิ่งที่ มีผลมันคือ action ตรงทหารครับ แล้วก็มีหลายคนที่เจอแบบนี้นะมันคือแบบว่าเหมือนเอาทหารไปลงทำ action บนบอร์ดเราแบบเอาทหารไปลงใช่ไหมพอเอาทหารไปลงปุ๊บได้โบนัสที่ เราสามารถเอาทหารไปลงได้อีกอ่ะแบบโบนัสที่แบบเลือก action อาจจะเป็นเลือก action บนบอร์ดหรือเลือก action ตรงกลางอะไรเงี้ย แล้วก็บางทีอ่ะไอสังเวียนใหญ่ของทหารนะครับ มันจะมาพร้อม 2 อันมันอันนึงเนี่ยทำ action ลงทหารได้อีกส่วนอีกอันนึงก็อาจจะได้ทรัพยากร2อันเงี้ยก็เอาเหล็กมาอีก 2 อันอะไรเงี้ยแล้วก็ลงทหารอีกพอลงทหารอีกมาทำ action บนบอร์ดเราที่มันได้เหล็กอะไรเงี้ยแล้วก็ action ปลายมันคือลงทหารเนี่ยมันก็จะลงทหารไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าพอลงปุ๊บได้เหล็ก 5 กลับมาได้เหล็ก 5 กลับมาก็ลงทหารได้อีกแล้วก็ได้เหล็ก 5 กลับมาลงทหารได้อีกเงี้ยทำให้ตาหนึ่งลงทหารได้ที 5 อันเลย แต่ว่าเกิดขึ้นได้ยากครับเท่าที่ลองมันแต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมากหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเจออะไรเงี้ยก็ house rule หน่อยก็ได้เอออาจจะแบบตาหนึ่งลงทหารได้มากสุด 2 ทีอะไรเงี้ยก็ได้ก็ลอง house rule ดูนะครับ เพราะว่านอกนั้นเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของvary ในการ set up เนาะที่ เล่นแต่ละครั้งเนี่ยคิดท่าเดิมไม่ได้ เพราะว่าการ action ตรงกลางก็เปลี่ยนนะครับ ตัว สีลูกเต๋าก็เปลี่ยน action ทหารก็เปลี่ยน action โบนัสตรงคนสวนก็เปลี่ยนทำให้เราต้องมาเฉพาะหน้ารวมถึงลูกเต๋า action ที่ทอยมาแต่แรกให้ draft ด้วยก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่ามันทอยมานะครับแล้วก็ interaction ความเป็นมาเป็นไปบนบอร์ดก็ทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแย่งพื้นที่กันหรือว่าเรื่องของการ์ด action ตรงกลางที่มันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆครับเวลามีขุนนางเอาเข้าไปปุ๊บเขาจะได้การ์ดตรงนั้นมาเป็นของตัวเองไงทำให้ตรงกลางมันก็ต้องจั่วการ์ดใหม่มา action ก็เปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ โฟกัสในการทำ action เนี่ยมันดีมากเพราะว่า มันมีไม่เยอะคือสัญลักษณ์มันเหมือนเยอะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากได้ข้าวได้ นู่นได้นี่แล้วได้ของได้ daimyo seal ก็เป็นสัญลักษณ์ตามตัวมีอะไรอีกมี lantern ก็ดูมาดูบนบอร์ดของเราว่าได้โบนัสอะไรบ้างตอนนั้นก็จะมี basic action 3อันที่แบบเอาคนเข้าวังเอาคนไปฝึกทหาร เอาคนไปคนสวนแล้วก็จะมี action บ่อน้ำนอกนั้นก็จะมีอะไรอีกนิดนึงที่เราจะต้องจำนิดนึงนะครับก็ไม่ได้เยอะมาก เรียกว่า เป็นเกม medium weight ที่ สอนผู้เล่นใหม่ได้ไม่ยากดีกว่าสอนผู้เล่นใหม่ได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกนิดนึงสำหรับใครที่ หาแบบ คิดชิวๆง่ายๆ ผมว่าเกมนี้มันไม่ชิวไม่ง่ายนะ เพราะมันต้อง maximize อะไรมันเล่นเล่นเล่นเบอร์เบอร์ได้แหละ แต่ว่าจะเล่นให้มัน ให้มันดีเนี่ยโอ้มันก็คิดระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ The White Castle ประกาศปราสาทกระสาขาวนะครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับ ใครที่หาเกมยูโรดีๆ ที่ใช้เวลาเล่นไม่นานนะครับ เหมาะกับการล่อลวงผู้เล่นใหม่เพราะผู้เล่นใหม่เนี่ยแค่ฟังว่าเกมนี้มึงเล่น 3 ชั่วโมงเขาก็ไม่อยากเล่นแล้วนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยทำเวลาได้ดีมาก แล้วก็อิ่มมาก แล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นแล้วรู้สึกอยากเล่นอีกนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะทำให้มันดีขึ้น หรือแบบเฮ้ยอยากจะลองแบบนี้ หรือแบบเฮ้ยคิดได้แล้วคือเป็นเกมนี้เป็นเกมที่เล่นรอบ2แล้วสนุกกว่ารอบแรกเพราะรอบแรกมันจะเบลอๆหน่อยว่าเอ้ยอะไรก่อนดีก็พอเราเริ่มเห็นภาพเห็นอะไรรอบ2นี่สนุกมากนะครับสนุกตั้งแต่การ draft การ์ดตั้งแต่แรกแล้วนะครับ มีข้อเสียนิดนึงนะคือถ้าเกิดว่าคุณแกะออกมาแล้วทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเก็บลงไปในกล่องยากมากเพราะกล่องมันเล็กคือค่ายเนี้ยครับทำเกมกล่องเล็กแต่ของเยอะมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ อะไร Red Cardinal เนี่ย Bamboo นะครับแล้วก็มา The White Castle เนาะแต่ละเกมเนี่ยเอาออกมาเล่นดีเก็บลงแบบเก็บลงให้ปิดสนิทอะยากมากเพราะว่าเขาเมื่อกี้น่าจะเห็นอยู่แล้วตอน set up นะได้ดูกล่องแค่นี้ กล่องแค่นี้ดินะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับผมกับ Tower Tactic Game นะครับถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วสนใจเกมนี้ก็ทักไปที่เพจ Tower Tactic Game เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมลิ้นพันนิดหนึ่งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้